แจกสูตรวิธีทำข้าวหมกไก่ทอดหัดใหญ่นะครับผมแล้วก็สูตรหมักไก่ทอดหัดใหญ่ครับพร้อมกับสูตรข้าวหมกนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากเลยนะครับรสชาติออกมาก็อร่อยมากเลยทำยังไงไปดูกันได้เลยครับเตรียมแป้งหมักไก่ทอดสูตรไก่ทอดหัดใหญ่ของนัสรินครับผมสูตรวันนี้ใช้อยู่ครึ่งซองนะครับหอมเครื่องเทศมากๆเลยนะครับแล้วก็ทอดออกมาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยครับผมตามด้วยน้ำเปล่า50มลตรกระเทียมที่ตำไว้5กลีบครับผม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยใส่ไก่ที่เราบั้งไว้นะครับ500กรัมลงไปเลยคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยครับพักไว้2-3ชั่วโมงเตรียมข้าวหอมมะลิ500กรัมนะครับผมล้างแต่ความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตามด้วยเครื่องข้าวหมกสนิทรูปของนัสลิน1ขวดครับอร่อยครบรสนะครับพร้อมหุงแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ500มลตรจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนำไปหุงให้สุกเลยครับ เมื่อข้าวหมกสุกแล้วนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับพักไว้ก่อนสิบนาทีจะได้ข้าวหมกที่หอมมากๆเลยครับผมเม็ดออกมาก็จะเรียงสวยนะครับที่สําคัญหอมเครื่องเทศมากๆเลยครับเมื่อไก่มักได้ที่แล้วก็นํามาทอดด้วยไฟกลางให้สุกเลยครับผมยกมาพักให้เสร็จน้ามันได้เลยครับ ต่อมาก็นํามาจัดใส่จานให้สวยงามเลยครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับหอมเจียวทอดกรอบของนัสลินเช่นเคยครับหอมเจียวนะครับมีความกรอบอร่อยมากเลยนะครับพี่พิคคอนเฟิร์มเลยครับผมตามด้วยน้ําจิ้มรสเด็ดของนัสลินนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเทลงไปเลยก็จะได้แล้วนะครับข้าวหมกไก่ทอดหัดใหญ่ของเรานะครับสูตรนี้พี่พิคคอนเฟิร์มเลยนะครับว่าอร่อยแล้วก็ทําง่ายมากเลยนะครับหอมเครื่องเทศถึงใจมากเลยครับผมลองนําสูตรนี้ไปทาตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผม